ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระองค์ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อก่อตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินนำไปสู่การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนทั่วประเทศ สำหรับจังหวัดศรีสะเกษกองทุนแม่ของแผ่นดินได้ถูกจัดตั้งขึ้นใน ห้าร้อยห้า หมู่บ้านกระจายไปทั่วทุกพื้นที่มีสมาชิกรายครัวเรือนกว่า สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้า ครัวเรือนและสมาชิกบุคคล เก้าหมื่นแปดร้อยห้าสิบสอง คนรวมเงินทุนที่ได้รับการสนับสนุนจากเงินพระราชทานขวัญถุงเงินสมทบจากรัฐบาลและเงินศรัทธาจากประชาชนรวมกว่า สิบหก ล้านบาท ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดศรีสะเกษได้ดำเนินการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดครบทุกหมู่บ้านจำนวน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก หมู่บ้านสร้างคณะกรรมการหมู่บ้านกว่า สองหมื่นเจ็ดพันยี่สิบ คนพร้อมสมาชิกรวม หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบเก้า คนทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งในการป้องกันภัยยาเสพติดด้วยตนเองนอกจากนั้นยังได้จัดตั้งหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน สามสิบสาม หมู่บ้านเพื่อเป็นหมู่บ้านต้นแบบที่เน้นการปลูกฝังความรู้สร้างความตระหนักรู้ให้เยาวชนและประชาชนในชุมชน พิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงให้กับหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นอย่างสง่างามโดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับชุมชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการจัดงานวันสถาปนากองทุนแม่ของแผ่นดินภายใต้แนวคิดสองทศวรรษกองทุนแม่ของแผ่นดินครอบครัวอบอุ่นชุมชนเข้มแข็งมีการจัดนิทรรศการการเสวนาและมอบทุนประกอบอาชีพให้ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติด กิจกรรมอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินในระดับอำเภอได้สร้างความตระหนักรู้ให้ชุมชนมีการถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดพร้อมการรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังได้มีการฝึกอบรมวิทยากรกระบวนการหรือครูคอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการถ่ายทอดความรู้สร้างความเข้มแข็งให้กับกองทุนแม่ของแผ่นดินและเป็นผู้นำในการป้องกันปัญหายาเสพติดในชุมชน กองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดศรีสะเกษไม่ใช่แค่กองทุนแต่คือพลังแห่งความรักความห่วงใยที่พระราชทานจากแม่ของแผ่นดินสู่ลูกหลานไทยสร้างชุมชนที่อบอุ่นครอบครัวที่เข้มแข็งและสังคมที่ปลอดภัยจากยาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดศรีสะเกษพลังแห่งความรักจากแม่ของแผ่นดินสู่ชุมชนที่เข้มแข็งและปลอดภัย